สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะชาวราศีพฤษภนะครับ ตัวเลขดวงดาวเสี่ยงโชคนะฮะหนึ่งกันยายนหกสี่นะครับ มาดูกันหน่อยนะฮะสำหรับใครที่แบบ จับคู่ดาวยังไงจะเลือกยังไงดีนะฮะจะเสี่ยงโชคยังไงดีนะฮะชาวราศีพฤษภนะครับ ก็ถ้าสังเกตง่ายๆก่อนว่าดาวเจ้าเรือนการเงินอยู่ตำแหน่งอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เจอกับดาวอะไรบ้างของดาวเจ้าเรือนการเงินอันนี้ง่ายๆก่อนนะครับนั้นดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินแน่นอนนะฮะเจออะไรครับดาวพุธไปเจอศุกร์นะฮะก็สามารถที่เป็นดาวศุกร์ก่อนเลยนะฮะอันดับแรกของเขานะครับ อันดับที่สองนะฮะก็ดาวจันทร์นี่แหละครับที่อยู่ในเรือนการเงินนะครับผม ได้มาแล้วนะครับผม ก็คือสอง หกใช่ไหมครับแต่ ดาวพุธนี่ก็เป็นดาวเจ้าเรือนเกษตรด้วยสิครับแหม ถือว่ามีกำลังที่ดีเช่นกันนะครับก็สามารถที่จะมีความหมายเช่นกันนะฮะสำหรับสามดวงดาวนี้นะฮะสอง สี่ หกนะครับหลักง่ายๆก่อนนะครับสัมพันธ์ที่ดีนะครับผม ให้กับชาวราศีพฤษภนะฮะนี่คือขั้นแรกก่อนสมมุติเราก็จะได้ละแน่นอนก็จะมีระหว่างสอง สี่นะครับแล้วก็สี่ หก นะฮะหรือ สอง หก สามดวงดาวนี้ก่อนนะครับปัจจัยต่อมานะครับก็คือว่า ดาวที่สัมพันธ์กับตัวชะตาล้วนๆนะฮะก็คือทั้งดาวพุธ นะก็คือตนุรักษ์นะครับหรือดาวประจำตัวที่เข้าไปอยู่ในราศี นะราศีกันที่มีดาวพุธอยู่ก็เชื่อมโยงดีนะฮะสัมพันธ์กับด้านการเงิน แล้วก็มีดาวราหูที่กลุ่มนะฮะโยงมาเกี่ยวกันแน่นอนนะครับก็ตามด้วยดาวเสาร์ที่ชุติกลของตัวชะตาเช่นกันนะฮะ ทำให้เป็นกลุ่มดาวที่เกิดขึ้นนะครับของเขา ถือว่าสัมพันธ์ที่จะเรียกว่าอะไรฮะ แหม มีเกณฑ์ อะไรสักอย่างนะครับในด้านที่จะลงทุนหรือทำอะไร นะครับหรือรายได้เสริมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับของราศีพฤษภ และประกอบกับดาวจันทร์ฟ้องมาอยู่ในช่วงนั้นก็สัมพันธ์การเงินด้วยนะฮะนั้นถ้าเรามองหลัก เราลองหลัก step แรกก็คือว่าดาวจันทร์ที่อยู่ในภพการเงินก่อนใช่ไหมฮะหนึ่งดวงสอง ดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นดาวเจ้าเรือนเกษตรด้วยไปเจอกับดาวศุกร์ด้วยนะฮะสามดวงดาวนี้ นะฮะเป็นเป็นระดับแรกก่อนต้นๆแล้วก็รองลงมาก็คือดาวเสาร์กับดาวราหูที่ทำมุมกันอยู่แล้วแค่นั้นนะฮะสามารถที่จับชุดกันได้เลยนะครับผมนั้นคุณก็จะมีคู่อันดับแรกคือระหว่างสอง สี่ใช่ไหมใกล้กันก็จะเป็นสี่ หก นะครับแล้วก็จะโยกกันระหว่างสี่ เจ็ดหรือสี่ แปด หก แปดหรือหก เจ็ดอย่างนี้ก็ประมาณนั้นได้นั่นนะครับผมอ่ะคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับให้ชาวราศีพฤษภนะฮะเป็นแนวทางในเรื่องการตัดสินใจซื้อเลขเสี่ยงโชคกันนะครับผมอ่ะวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านอย่าลืมกดติดตามนะฮะ ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ